สวัสดีครับชัยพฤกษ์ชุ่มกลิ่น เอ ซี สองทับสอง เอ เอ นะครับ แผนภาพเดินเอกสารขายสินค้าเป็นเงินเชื่อนะครับ แบ่งเป็น สี่ หน่วยงานนั่นก็คือ มีขาย มีผู้จัดการ มีการเงิน แล้วก็มีบัญชีนะครับ ขั้นแรกเนี่ย เมื่อเราทำการขายสินค้าเนี่ย เราจะมีใบกำกับภาษี แล้วก็ใบกำกับสินค้าที่เป็นต้นฉบับอะครับ แล้วเราก็จะทำการคัดลอกไว้จำนวน สอง ใบ ก็คือเบอร์ สอง กับเบอร์ สาม เนาะ แล้วเราจะส่งให้ผู้จัดการทำการอนุมัติให้เรา เมื่อผู้จัดการอนุมัติแล้วเนี่ย เราจะส่งกลับมาที่แผนกขายเหมือนเดิม และเมื่อทำการส่งมอบสินค้าเนี่ย เราจะ เราจะใช้สำเนาเบอร์หนึ่งเนี่ย เราส่งให้ลูกค้ากับสินค้าพร้อมกันนะครับ ส่งให้ลูกค้าพร้อมกับสินค้า ก็จะมีสำเนาใบกำกับภาษีเบอร์หนึ่งด้วย ต่อมานะครับ เบอร์สองเนี่ย เราจะมาเบอร์สามนะครับ ขออภัย เบอร์สามเนี่ย เราจะทำการเก็บไว้ในแฟ้มเรียงตามวันที่ แล้วก็ใส่ไว้ในรายงานสินค้าและวัตถุดิบด้วย ส่วนเบอร์สองเนี่ยครับผม เราจะส่งมาให้ที่แผนกบัญชี ส่งเก็บไว้ก่อนนะครับ ต่อมาเนี่ยแผนกการเงินเนี่ย เราจะได้รับทั้งหมด สาม ใบ นั่นคือสำเนาให้แผนกการเงินเนี่ยเขาออกใบเสร็จรับเงินให้เรา ก็จะมีใบเสร็จรับเงินตัวจริงสำเนาทั้งสองใบนะครับ สำเนาเบอร์สามเนี่ยเห็นไหมครับ เบอร์สามเราเก็บไว้เรียงตามเลขที่ไว้ในแฟ้มเนาะ ส่วนสำเนาเบอร์สองส่งมาให้ที่บัญชี สำเนาเบอร์หนึ่งมอบให้ลูกค้าแล้วก็รับเงินมาด้วย เราให้สำเนาเราให้ลูกค้าแล้วเรารับเงินกลับมาด้วยนะครับ สำเนาเบอร์สามกับสำเนาเบอร์หนึ่งเนี่ย มันจะมาอยู่ขออภัยครับสำเนาเบอร์หนึ่ง สอง สามตรงนี้เลยเนี่ยจะมีตัวจริงด้วยเนาะเบอร์เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองแล้วก็ตัวจริง มันจะมาอยู่ในแผนกการบัญชีแผนกบัญชีเนี่ย เราจะมาดูกันต่อว่าเมื่อลูกหนี้ชำระเงินเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เมื่อลูกหนี้ชำระเงินเนี่ย เราจะทำการเดบิตลูกหนี้ค่าสินค้าเดบิตเครดิตขายไม่มีภาษี ขายมีภาษีแล้วก็ภาษีขายสำเนาเบอร์สองที่ได้รับจากแผนกขายเนี่ยส่งมาที่แผนกบัญชี เราจะมาทำการแม็กคู่กับใบโอนบัญชีเก็บไว้ในแฟ้มเอกสารเรียงตามวันที่ แล้วเรามาส่งให้สมุดขาย สมุดขายจะทำการ เราจะทำการทำรายงานภาษีขาย แล้วก็มาสมุดบัญชีย่อยประเภททั่วไป เราส่งมาที่บัญชีย่อยลูกหนี้การค้านะครับ ต่อมาเนี่ยใบเสร็จรับเงินและสำเนาทั้งสองใบเนี่ยจะถูกเก็บไว้ในบัญชีย่อยลูกหนี้การค้าด้วยนะครับ แล้วก็จะได้สมุดเงินสดรับเนี่ยเราเอาสำเนาเบอร์สองใบสรุปยอดรายการรับ แม็กรวมกันและเก็บไว้ตามวันที่นะครับ และให้เราเดบิตว่าเงินสดทับเงินฝากธนาคาร แล้วแต่ว่าเขาจะจ่ายเราเราเป็นอะไรนะครับ แล้วก็เครดิตลูกหนี้การค้าออกนะครับสำหรับการ present flowchart ขายสินค้าเป็นเงินเชื่อก็หมดเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ